ทรัพย์ในดินสินในน้ำ
หลายคนอาจจะ
เกษตร
ไม่เข้าใจ
ครับ
คิดว่าคำว่าสัตว์น้ำประจำชาติของเราเนี่ยคือ
จะเป็นทุกชนิด
ทั้งหมด
ไม่ใช่ชนิดเดียวสปีชีส์เดียว
นะครับ ชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
คือเจ้าปลา ป่าแก้มแดง
เบต้าสเบนเนนนี่
เบต้าส
ไกล ต่างแหล่งที่มาและที่ไป
และศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ก็มีปลากัดสวยงามมากมาย
พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกเกษตรลอยชาย สัตว์พืชมากมายเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิต
ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องโจ๊กสลาวุธสมสุขครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ป๋อง
ตอนนี้เราอยู่สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ปลากัดสัตว์น้ำประจำชาตินะครับน้องโจ๊กเล่าเรื่องศูนย์การเรียนรู้เลยว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับผม
ครับ ครับ ครับจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่อยากทำมาตั้งนานแล้วครับก็ยังไม่ได้มีโอกาสแต่ตอนนี้ก็มีโอกาสได้ทำ
ครับผมครับ ครับ
ก็คือเป็นที่รวบรวม สายพันธุ์ปลา
ครับ
ป่าทุกสายพันธุ์ของเราแล้วก็เป็นที่จัดแสดงสายพันธุ์ของปลาแฟนซีครับ
ครับผมครับ
ก็จะเป็นทุกชนิดที่เราที่มีกันครับครับผมเพื่อที่จะเป็นฐานข้อมูลให้แบบผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ว่าตัวจริงๆของมันแล้วเนี่ยมันมีอะไรของมันบ้างแล้วก็มีที่มาที่ไปของแต่ละสายพันธุ์อะไรยังไง
ครับ ครับ ครับเพราะน้องๆรุ่นใหม่เนี่ย ได้เห็นปลากัดทุกวันนี้
ครับ
มีความสวยงามมีความโดดเด่นมาก
ครับ ครับ
ก็เลยอยากที่จะศึกษานะครับใครที่อยู่ในละแวกภาคเหนือตอนบนนี้ ก่อนที่จะเริ่มต้นเพาะสายพันธุ์ปลากัดแวะมาที่ศูนย์การเรียนรู้นี้ก่อนมาศึกษาเพราะจริงๆแล้วปลากัดของเราเนี่ยมีนิยมกันอยู่ก็มีอยู่3ประเภทนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจครับว่าปลากัดทุกตัวมันกัดกันหมดเอามาต้องมากัดกันแต่จริงๆแล้วมันมี3ประเภทนะครับ1ปลากัดป่าปลากัดป่าก็แบ่งเป็น5สายพันธุ์
ครับ
ใช่ไหมครับ ก็มีสายพันธุ์แก้มแดง
แก้มแดงก็คือของภาคเหนือภาคกลาง
ตะวันออก
ตะวันออกก็จะเป็นตัวสยามอรุณฤทธิ์ตัวหัวดำนะครับแล้วก็ลายก็จะเป็น
ครับ ครับ
ประกายเขียวครับ
ครับ ของภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกับภาคใต้
ครับผม
นะครับก็ต่างกันเล็กน้อย
ครับ
ต่างกันที่แก้มใช่ไหม
แก้มใช่ครับแก้มเขียว
นะของภาคใต้ก็จะแก้มเขียวนะครับแล้วก็มี อีสาน
ครับ
อีสานตรงนี้ก็แบ่งเป็น2
ก็มีความหลากหลายของ local นะครับของลักษณะ
ครับผมครับ
local
ครับก็จะมีอีสานหางลายหรือกีตาร์นะครับผมแล้วก็อีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายที่ค่อนข้างจะหายากมีเฉพาะถิ่นหน่อยก็คือ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
มหาชัย นะครับผม
ครับผม
ก็น้องโจ๊กก็รวบรวมมาที่นี่เลย
ใช่มหาชัยก็เฉพาะถิ่นจริงๆ
เฉพาะถิ่นจริงๆนะครับ
เป็นจุดเล็กๆมากๆ
ใช่เพราะ
จุดเดียวของโลกครับ
ฉะนั้นก็มหาชัยเดี๋ยวนี้หายากแล้ว
ครับ
เนื่องจากพื้นที่
ใช่พื้นที่อยู่อาศัยจริงๆโดนทำลายไปเยอะครับ
นะ ครับผมครับตอนนี้ก็การรักษาสายพันธุ์อย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
เราอาจจะอนาคตเนี่ยเราอาจจะเจอ ปลากัดป่าเหล่านี้ครับ อย่างเช่นมหาชัยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีเฉพาะพื้นที่จริงๆนะครับ ก็สามารถจะดูได้ที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้
ครับ ครับ
เห็นน้องโจ๊กบอกกำลังจะทำระบบนิเวศนะครับ เป็นระบบนิเวศต่างๆนะครับ ของปลากัดแต่ละสายพันธุ์ด้วยนะครับ ก็เร็วๆนี้ใครผ่านไป ที่เชียงใหม่ แถวที่นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยน้องโจ๊ก
อยู่ที่อำเภอหางดงครับ
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
บอกไม่ไกลเลย
ไม่ไกลครับประมาณ10 กิโลจากตัวเมืองครับ
สามารถมาเช้าอะไรมาเช้าเย็นกลับได้เลย
ได้ครับ
นะนั่งเครื่องมาลงปุ๊บสนามบิน
โอ้ยิ่งสนามบินยิ่งใกล้เลยใกล้กว่าในเมืองอีกครับผมมานิดเดียวถึงเลย
<laughs> นี่ใกล้กว่าใกล้
10 นาทีถึง
10 นาทีถึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นมาได้เลยศูนย์การเรียนรู้ปลากัดสัตว์น้ำประจำชาตินะครับ
ใช่ต้องเน้นด้วยว่าตอนนี้เขาเป็นสัตว์น้ำประจำชาติแล้วครับผมที่นี่ก็จะเป็นที่แรกที่เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับสัตว์น้ำประจำชาติครับผม
ใช่ ครับ ใช่ ที่สมบูรณ์
ใช่แล้วครับ
นะครับเพราะนอกเหนือจากปลากัดป่าแล้วเมื่อกี้เอ่ยไปบอกว่าปลากัดป่ามีปลากัดเนี่ยมี3ประเภท
ก็ ครับ
1ปลากัดป่า2 ปลากัดประเภทแฟนซีสวยงามนะครับแฟนซีสวยงามนี่ก็เยอะมาก
ครับ แฟนซี ครับผม มากมากครับมีแตกออกไปเป็นโครงสร้างหางมากมายแล้วก็สีสันอีกโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเยอะเยอะมากจริง
ครับ เยอะมาก ตอนนี้เป็นที่ต้องการของนานาประเทศ
ๆใช่ครับเพราะว่า เราเลี้ยงกันมานานก็จริงแต่ว่าเรามีลักษณะใหม่ๆเกิดขึ้นทุกปี
ครับ ใหม่เกิดขึ้นครับผมครับ
งั้นมันไม่มีที่สิ้นสุดครับจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ครับ ครับ และปลากัดของเราก็ถือว่าเป็นสัตว์น้ำที่มียอดการส่งออกที่สูงสุด
ๆใช่ครับ
ใช่ครับในประเทศไทยถือว่าเป็นที่น่าภูมิใจนะ
ใช่แล้วก็เป็นเหมือนทูต
ของคนไทย วัฒนธรรม
ใช่เพราะว่าเขาใช้ชื่อว่า
นะ สัตว์น้ำ
สยามมิตรไฟติ้งฟิชครับผม
ก็คือสัตว์น้ำประจำชาติของไทยนี่แหละ
ครับผม
นะครับผมนะครับแล้วก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ไม่เอ่ยถึงไม่ได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าปลากัดหม้อหรือปลากัดเก่งใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถูกแบ่งแยกออกไปนะครับ
ครับ
รวมอยู่ในคำว่าปลากัดเหมือนกันนะครับผม
ใช่ก็เป็นรากฐานทางวัฒนธรรมของเราจุดหนึ่งก่อนที่จะพัฒนามาเป็น
ครับผมครับ
ปลาสวยงามครับเราพัฒนามาเป็นปลาหม้อก่อน
ครับเดี๋ยวให้น้องโจ๊กพาไปดูนะครับภายในศูนย์เราเนี่ยเรามีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างครับผม
ครับ ครับ ครับพื้นฐานเลยแล้วก็จะเป็นก่อนที่จะเริ่มมาเป็นทั้งปลากัด หม้อนะครับปลากัดแฟนซีสวยงามเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วย
ครับ ครับ
ปลาป่า ครับสมัยก่อนเรียกลูกทุ่ง
ปลากัดลูกทุ่ง
แต่ว่าตอนนี้เราเรียกไปเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นปลาป่า
เป็นปลากัดป่าครับผมครับก็ 5สายพันธุ์
ครับผม ครับก็จะมีตัวอย่างใช่ครับ มีตัวอย่างของแต่ละภูมิภาคครับผม
นะครับ ครับผมครับ
แต่ว่าปลากัดป่าของเราเนี่ยทั้ง5สายพันธุ์เนี่ยครับ 5สปีชีส์เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้เป็นสัตว์น้ำประจำชาติทั้งหมดนะครับ
ครับ
มีอยู่เพียงสปีชีส์เดียวที่เป็นสัตว์น้ำประจำชาติก็คือ Betta splendens
ครับ หรือแก้มแดง
นะครับ ใช่
นะ
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของปลาแฟนซีทั้งหลายครับผม
ครับผมครับ หลายคนอาจจะ ไม่เข้าใจคิดว่าคำว่าสัตว์น้ำประจำชาติของเราเนี่ยคือทั้งหมด
ครับ จะเป็นทุกชนิด ไม่ใช่ชนิดเดียวสปีชีส์เดียว
นะครับ ชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
คือเจ้าปลา ป่าแก้มแดงเบต้าสเปนเดน
เบต้าสเปนเดนนี่ นะครับผมครับก็ภาคกลางภาคเหนือ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วภาคกลางภาคเหนือเนี่ยก็ มีตั้งแต่เชียงรายลงมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จนถึง
ผมไม่แน่ใจว่าถึงตรงไหนแต่โซนภาคกลางก็จะมีการกระจายตัวที่ค่อนข้างกว้างครับ
ใช่ มีคนบอกว่าเคยเจอที่ชุมพรก็เคยเจอนะ
ลงไปถึงได้ครับ
ไปถึงได้เหมือนกันแต่ว่าเขาอยู่ที่แต่ละ
ครับ
ท้องที่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็มันมีบางคนนะไปพบเจอในแหล่งน้ำอย่างเช่นเขาใหญ่นะครับก็จะเจอปลากัดป่าแก้มแดงตัวนี้ก็จะมีชื่ออาจจะเปลี่ยนไป
ใช่ ครับ
เป็นปลากัดป่าเขาใหญ่หรือปลากัดป่า
ครับ ซึ่งไปเจอในป่าแหล่งต้นน้ำเลยครับ
ใช่ใช่ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกัน
ครับ
อาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างตาม
ตามพื้นที่
พื้นที่นะครับผม
ครับเพราะพวกนี้เขาสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมณที่นั้นได้
ครับผมครับก็มีภาคกลางภาคเหนือนะครับมาเป็นภาคอีสานนะครับแล้วก็มหาชัยนี่
ภาคอีสานครับ มหาชัย
นะครับผม
ครับ
ภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับผม
ครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง
นอกเหนือจากนี้เห็นมีปลากัดอีกสายพันธุ์หนึ่ง นะครับปลากัดเขาเรียกว่าปลากัดอมไข่ใช่ไหม
ครับเป็นกลุ่มปลากัด อีกชนิดหนึ่งที่อยู่น้ำไหลนะครับก็จะไม่สามารถที่จะก่อหวอดแบบปลากัดที่เราเลี้ยงกันทั่วไปได้
ครับ ครับผมครับ
พวกนี้เวลาผสมพันธุ์กันปุ๊บเนี่ยตัวผู้จะเป็นตัวอมไข่เพื่อจะเลี้ยงลูกในป่า ครับ
ก็ที่นี่ก็มี
เลี้ยงเหมือนปลาหมอคางดำครับพี่ป๋อง
เหรอ ก็เป็น
แต่ไม่ระบาดไม่ง่ายเหมือนปลาหมอคางดำครับครับผม
<laughs> ก็ที่นี่ก็มี นะ
ไม่มีครับปลาหมอคางดำไม่มีครับ
ปลากัดอมไข่
อ๋อมีครับ <laughs> ตกใจเลยนึกว่าปลาหมอคางดำเดี๋ยวประมงจะเข้า
<laughs> เดี๋ยวก็ต้องปล่อยอะไรนะปลา
ปลากระพง
กระพง
นี่เราไม่มีกระพงเรามีเสือตอ
เรามีเสือตอโอ้ยเสือตอเห็นบอกว่าเป็นสัตว์น้ำอีกชนิดหนึ่งที่อนุรักษ์อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ละพื้นที่นี่
ครับก็เป็นในวงเดียวกับปลากระพง
อ๋อเป็นวงเดียวกันอันนี้ก็ปล่อยเสือตอแทนได้
แต่ต้องใหญ่นะ <laughs> ถ้าเจ้าคางดำใหญ่กว่านี่เสือตอเล็กก็เสร็จนะครับครับ
เสร็จเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็นี่บรรดา
ครับพวกเป็นตู้จัดแสดง
ปลาป่า นะฮะ
ตรงนี้ก็จะมีเลี้ยงลูกอยู่ครับเลี้ยงลูกอยู่แต่ละสายพันธุ์ก็มีเลี้ยงลูกอยู่
ครับ ก็แสดงว่าที่นี่มีครบวงจร
ครับ
นะครับมีการเพาะเลี้ยง
ก็ ใช่ครับ
ใช่ไหมที่ครบวงจรมีการ มีตู้เพาะด้วยนะครับมีตู้เลี้ยง
ครับ
เขาเรียกอนุบาลใช่ไหมครับแล้วก็อยู่รอบ
ใช่ครับ ครับมีรอบๆด้านหลังก็จะเป็นจำลองฟาร์มแต่ยังตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยดีกำลัง
บริเวณ ครับผม
ขึ้นทะเบียนGAP กับกรมประมงอยู่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแฟนซีเป็นกลุ่มของแฟนซีนะครับ
เป็นชั้นตัวอย่างพวกแฟนซีครับ ครับ
ก็มีหลายสายพันธุ์เลยนะครับนี่เห็นด้านหน้า
แล้วก็มีพวกปลากัดยักษ์ก็มีครับก็มี
เห็นมีปลากัดยักษ์ด้วยนะครับแล้วก็มีตู้ที่
ครับ
โจ๊กทำไว้
ครับ
ของแต่ละ ภาคนะครับปลากัดป่านะครับมีอีสานมีใต้มีกีต้ามีมหาชัยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยใช่ไหมครับเห็นมีตัวเมียด้วย
ก็จำลองธรรมชาติครับนี่ผสมพันธุ์กันอยู่แล้วขยายพันธุ์แล้วก็เดี๋ยวด้านหลังเรียบร้อยเนี่ยเราจะจำลอง
เป็นระบบนิเวศ
ระบบนิเวศของสายพันธุ์นั้นครับ
ครับผม แต่ละ
ใช่ครับผู้ที่เข้ามาดูผู้ที่สนใจด้วยเด็กๆเนี่ยจะได้นึกภาพว่าในธรรมชาติมันอยู่ยังไงจริงๆมันอยู่แบบไหน
แต่ละภาค ครับ ครับ
ครับผม
ที่นี่สมบูรณ์ก็เราจะติดตามเรื่องราวเหล่านี้มาให้ได้ชมกันอีก
ครับ
นอกเหนือจากปลากัดป่าแล้วไปไหนต่อครับน้องโจ๊ก
ครับ ยังมีอีกเสริมอีกนิดนึงของปลากัดยังมีอีก part หนึ่งส่วนที่เราจะร่วมมือกับทางกรมประมงในการนำ
อ่าครับ
ปลาในท้องถิ่นในพื้นที่จริงๆเนี่ยเอามาขยายพันธุ์แล้วนำกลับไปปล่อยคืนสู่พื้นที่ธรรมชาติที่เขาอยู่จริงๆครับ
ครับ ครับ ธรรมชาติ ครับเช่นปลาหมอคางดำ
จะต้องนั่งรถไปปล่อยที่กาหน้าไหมครับ เล่นถ้าผมไปไม่ถูกเลยครับ ถ้าของทางเชียงใหม่นะก็จะเป็นพวกกลุ่มตัวแก้มแดงครับผมตอนนี้มีสายพันธุ์ที่ทางกรมประมงเขารวบรวมเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เราเพาะพันธุ์แล้วก็นำกลับไปปล่อยสู่ธรรมชาติ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ซึ่งโครงการนี้เราก็จะนำเด็กๆมาร่วมกันหัดเพาะแล้วนำเด็กๆพาเด็กๆเนี่ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วยกันเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เด็กๆด้วยครับ
ปล่อย ปล่อยยังไงให้เป็นการอนุรักษ์
ใช่ไม่ใช่อยู่ๆอยากมีตัวนี้แล้วไปปล่อยเลยไม่ได้ครับผมมันต้องมี
ใช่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 เพราะฉะนั้นก็ต้องมีกรรมวิธีใช่ไหมฮะ
มินิใช่ครับครับ
เพราะถือว่าศูนย์การเรียนรู้นี้นอกจาก เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้หลายๆท่านมาศึกษาแล้วนะครับก็ร่วมกับการพัฒนาและการขยายพันธุ์ด้วยนะการรักษาเขาเรียกว่า
ครับ พัฒนาควบคู่อนุรักษ์
ควบคู่กับอนุรักษ์ไปด้วยนะครับผมการอนุรักษ์คำว่าอนุรักษ์เนี่ยมันก็มีหลายอย่าง
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเรา อนุรักษ์ของเรามีปลาอยู่ในบ้านเอาไปปล่อยแหล่งน้ำธรรมชาติเลยบางทีก็ผิด
จากการอนุรักษ์จะกลายเป็นทำให้มันเกิดการปนเปื้อนแทน
ทำลาย มันเปื้อนแทนเพราะฉะนั้นปลากัดป่าบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันตักมาจากป่า
ใช่ครับ ครับ
มันต้องเป็นปลาป่าสิแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมน้องโจ๊ก
ครับ ครับก็คือต้องมีการร่วมจากพื้นที่และมีการตรวจเช็คว่ามันใช่สายพันธุ์แท้จากที่นั่นหรือเปล่าแล้วก็ การปล่อยก็ต้องเป็นปล่อยจากสัตว์ที่เอามาจากแหล่งกำเนิดนั้นจริงๆ
ครับ
ครับ
นะครับ
ไม่งั้นเราไปเอาจากอีกที่หนึ่งมาปล่อยอีกที่หนึ่ง
ใช่
เรียบร้อยครับด้วยความหวังดีเกิดการปนเปื้อนเลยครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ พบกับการอนุรักษ์ไปในตัวนะครับที่
ครับเรามีที่ปรึกษาที่เราทำการอนุรักษ์แล้วไม่อยากให้มันเกิดความหวังดีกลายเป็น ความเสียหาย
กาย เพราะฉะนั้นจะเกิดคำว่าการอนุรักษ์ที่เขาเรียกว่าความหวังดีที่น่าเวียนหัว
ครับ
เกิดขึ้น
<laughs> สร้างปัญหาให้คนอื่น
สร้างปัญหาให้คนอื่น
ครับ
นะครับก็ ที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็จะมีปลากัดป่าแก้มแดงเป็นถิ่นฐานอยู่
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อนุรักษ์ในสายพันธุ์ของปลากัดป่าแก้มแดงเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
เรามองเห็นมีปลาสายพันธุ์อื่นด้วยนอกเหนือจากปลากัด
ตรงนี้ก็เป็นปลาที่เป็นปลาพื้นถิ่นของทางภาคเหนือแล้วก็เชียงใหม่นะครับตัวนี้ได้รับการสนับสนุนจากกรมประมงเพื่อที่จะนำมาจัดแสดงนะครับ
ทางภาคเหนือครับ อัน อันนี้ ครับอันนี้มีอะไรบ้าง
ตัวนี้ก็เป็นปลากลุ่มปลาซิวนะครับที่
อืม
พัฒนาการเพาะพันธุ์การเลี้ยงจนนิ่งจนกลายเป็น ปลาสวยงามแล้วครับผม
อื ม
นี่คือปลาซิวเจ็ดสีที่
สบาย โอ้
อยู่ในธรรมชาติที่ชาวบ้านจับมาหมกกินมาใช่แต่ลองดูตอนนี้สิครับ
ครับ ทอด อ่า เออแต่นี่สวยงามมากเลย
อันนี้คือความสวยงามตามธรรมชาตินะครับไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยเพียงแต่ว่าเขาถูกการเพาะพันธุ์มาให้เลี้ยงเป็นปลาตู้
ครับผมครับ ครับ เพราะเดี๋ยวนี้เห็นหลายท่านนิยมนอกเหนือจากปลากัดแล้วก็ชอบในการ
ครับ
มีเขาเรียกว่าเป็นปลา
ปลาสวยงาม
จากปลาเขาเรียกว่าปลาแม่น้ำ
ครับ
เอามาเพาะเลี้ยงกัน
ครับ
นะครับอันนี้เหมือนกันหมดเลยทุกสายพันธุ์ใช่ไหม
มีหลายสายพันธุ์ครับมีปลาเวียนมีโอ้หลายหลายตัวเลยครับ
อืม อืม
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเน้นเป็นปลาพื้นถิ่น
ครับอืม
ปลาพื้นถิ่นที่อยู่ในภาคเหนือแล้วก็ถูกพัฒนาให้เป็นปลาสวยงาม
ครับ อ
ครับ
ื
จะมีจากต่างถิ่นอยู่ก็จะเป็น
ม
ปลาเสือตอ
อ๋อปลาเสือตอ
แต่ต่างถิ่นไม่ได้ความว่าต่างถิ่นเนี่ยไม่ได้ต่างถิ่นจากต่างประเทศต่างถิ่นจากภาคกลางของเราครับ
ครับ อืมครับผมครับ
ครับก็เสือตอเนี่ยเอามาเป็น ข้อมูลการศึกษาให้เด็กๆสำหรับการมีความสามารถพิเศษในการ ยิงน้ำใส่แมลงครับชื่อ common name เขาจะเป็น
อื ม
archer fish
ครับ
ปลานักยิงธนู
อ๋อ
ใช่เขาใช้ปากเนี่ยอมน้ำแล้วก็พ่นใส่แมลงให้แมลงตกมาเขาจะกิน
ครับ ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของสัตว์น้ำของเรานะครับ
ใช่ ใช่แล้วตัวนี้เป็นปลาประจำถิ่นของไทย
อ่า
ครับชื
นี่
่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เป็นชื่อที่ระบุเจาะจงว่าเป็นปลาเฉพาะถิ่นของไทยครับ
อื มนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะนำไปไว้ในส่วนของบ่อด้านหน้านะครับก็จะให้เด็กๆได้มาเรียนรู้ว่าในธรรมชาติมันมีปลาที่มีความสามารถพิเศษในการหากินไม่ต้องหากินแบบไปลูกปลาเล็กๆอย่างเดียว
ครับ ครับอืม อืมสามารถ
แมลงบินผ่านเขายิงน้ำใส่เลยครับผม
ยิง ยิงน้ำใส่เลย บางคนก็รู้จักในชื่อว่าปลาเสือพ่นน้ำ
เสือพ่นน้ำใช่ครับเสือพ่นน้ำ
นะครับ ก็พบเจอได้ในแหล่งแม่น้ำ
น้ำกร่อยปากน้ำครับ
ต่างๆนะครับผม
ครับ
นะโอ้โหถือว่ามาที่ศูนย์การเรียนรู้ปลากัดแล้วเนี่ย ได้ ข้อมูลเพิ่มเติมมากีมายเลยทีเดียว
ม อย่างอื่นแอบแฝง
มีแอบแฝง
ให้ได้เรียนรู้กัน
เพราะนอกจากได้รู้จักปลากัดแล้วได้รู้จักปลาแม่น้ำด้วย
ครับปลาพื้นถิ่นของ
พื้น
ภาคเหนือ
ครับผม
บางส่วนแล้วก็
นี่
จะมีส่วนของ สัตว์ครึ่งบกครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับก็เป็นกลุ่มกบเขียดอึ่งอ่างนะครับก็มากมายก็คือตรงนี้จุดประสงค์เราอยากให้เด็กได้เรียนรู้ว่า
ครับ ครับ
ในโลกของสัตว์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับผมครับโอ้โหนะครับ
ครับ ครับ
นะก็เราก็ได้ข้อมูลมากมายเลยทีเดียวกับศูนย์การเรียนรู้ปลากัดนะครับ
ครับ
น้องๆนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับน้องโจ๊กบอกที่ติดต่อหรือว่าเพื่อเผื่อใครที่อยากสนใจที่อยากจะมานะอาจจะมาแบบเป็นหมู่คณะหรือต้องการวิทยากรเพื่อที่จะอธิบายให้ความรู้เหล่านี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ใช่ไหมครับน้องโจ๊กนะครับก็ตามโรงเรียนสถาบันต่างๆอยากพาน้องๆมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรทัศน
ครับ ครับได้ครับ ครับ ศึกษาหรือว่ามาเรียนเป็นคอร์สอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้การ
ศึกษาก็
ขยายพันธุ์สัตว์หรือว่า วงจรชีวิตสัตว์อะไรยังไงพวกนี้
ครับ
เรามี staff ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่โดยเฉพาะครับสามารถที่จะให้ข้อมูลได้
อืมครับครับ
ในแนวลึกเลย
ครับผมครับนะครับก็ติดต่อมาได้ ตามที่อยู่
ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมลงไว้ตรงนี้
เดี๋ยว ที่อยู่เบอร์โทรเดี๋ยวจะจัดการไว้ให้ข้างล่างนี้ครับ
นะเดี๋ยวลงไว้ให้ตรงนี้นะครับก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ
ครับผม ครับ
นอกเหนือจาก ศูนย์การเรียนรู้ปลากัดแล้วน้องโจ๊กมีศูนย์การเรียนรู้สัตว์พิเศษด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าครับเราจะพาไปชมกันนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องโจ๊กมากมายนะครับผมโอกาสหน้า
ครับ
จะมารบกวนใหม่ขอบคุณมากครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ยินดีมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คนเกษตรลอยชา
ผลิตภัณฑ์อาหารปลาไวตาบิท
พาคุณท้าทายไปลุยชม
ซึ่งจะทำให้การเลี้ยงดูปลาเป็นเรื่องง่าย ไวตาบิท
ป๋องพรานนกเกษตรลอยชา
ผลิตจากหนอนแมลงวันเสือดำ ซึ่งมีโปรตีนสูง
สัตว์พืชมากมายเรื่องราวเกษตรดี
เร่งสี เร่งโต ปลากินดี
พาเรียนรู้วิถีชีวิ
สามารถใช้เป็นอาหารหลัก
ต
ในการให้อาหารปลา
เกษตรกรยุคศิวิไล
ทั้งปลากัด ปลาหางนกยูง
รายการเกษตรลอยชา
และปลาสวยงาม ทั้งใช้อนุบาลลูกปลา
พาลอยชายไปดูให้รู้จริง
ได้เป็นอย่างดี ปลากินดีแข็งแรง
ป๋องพรานนกเกษตรลอยชา
โตไว ไม่ง้อลูกไหล
สัตว์พืชมากมายเรื่องราวเกษตรดี
ไวต้าบิท ฟิชฟู้ด
พาเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย